สวัสดีทุกคนทุกช่องค่ะ
เลขลับเนาะ
โอ้ยเข้าคักเข้าแน่เนาะเลขลับงวดที่ผ่านมา
แม่นค่ะ ค่ะก็บอกอยู่ว่าให้ตัดเอาเนาะเพราะว่าเพิ่นส่งมาแค่สามตัวสองหางอันที่สองตัวอัน
ค่ะ ตัดออกมา
ตัดออกมาให้ค่ะ นี่นี่เด้อนี่
ค่ะ อันนี้คืองวดที่ผ่านมาเนาะ
เนี่ย แม่นค่ะ นี่เพิ่นตัดมาให้ส่ำนี้ อันข้างบนนี่คือว่าแอดตัดให้เอง เจ้ดำตัดไว้ให้ค่ะ
ค่ะ ส่วน 584น่ะทะเบียนรถซื่อๆที่ถ้าผู้ใดได้ฟังคลิปเนาะ
แต่ว่าหากลืม แม่น เออ ทะเบียนรถพระเพิ่นท้วงก็เลยเอาลงใส่
ค่ะ
เพื่อมันแตกเนาะ
เลขลับนี่มาแค่209กับ3 390ซ้ำนี่เนาะ
ส่ำนี้ค่ะ
ถ้าเบิ่ง
ค่ะ
ส่วน
แต่ว่าถ้าผู้ใดงบน้อยเพิ่นก็จะวงไว้ให้
ค่ะ
ค่ะสำหรับเลขลับเจ้ดำนี่เจ้ดำได้มาแล้ว6งวด งวดนี้เป็นงวดที่7ค่ะ เพราะว่าช่วงนั้นหยุดไอ้อันลงช่องไปเนาะ มันก็ปัญหาหลายๆอย่างก็เลยบ่ได้เอาลงช่องให้อักเอาผู้เดียว
ค่ะ
ถือผู้เดียวพร้อม
อืม
แต่90นี่ก็เลขว่าเลขพี่บ่าวมายามใดดังได้ไสก็สร้างบ่เอาเอาของเจ้าของนี่เลยตัดเอา เอาเบิดซุโตเบิดหลายเติบอยู่
อืม
งวดนี้เพิ่นก็มาให้แล้ว ไอ้3ตัวเขาส่งมาให้แล้วค่ะเจ้ดำก็เลยสิเอาลงให้มื้อนี้
แต่สถิติที่ผ่านมานี่ที่เจ้ดำว่าห่างหายไปนี่ก็คือ6งวดติด
แม่น
1ธันวานี่จะเป็นงวดที่7
แม่น1 ธันวาเป็นงวดที่7
6งวดติดนี่ก็คือถูกหมดเลยแม่นบ่ค่ะ
ถูก3ตัวแล้วก็โต๊ด
โอ้
เข้า3ตัวโต๊ดนี่2รอบ
ค่ะ
แล้วก็เป็นตรงกับงวดไอ้812อันนี้
ค่ะ
กับไอ้ตัวที่ว่า ไอ้อิหยังก็ล่ะเลข3ตัวมันตออกโต๊ดเห็นไหม
ค่ะ
เจ้ดำก็จื่อบ่ได้มันหลายหลายเนาะ
ค่ะ
ก็ได้โต๊ดบ่ได้ตรง
อืมแต่ว่า
ได้
ถ้าหมุน6กลับก็คือได้ตรง
แม่นถ้าหมุน6กลับส่วนมากเจ้ดำบ่ค่อยหมุนดอกถ้ามาตรงก็ตรงไปโลดหั้นนะเราก็คูณเอาแล้วเราก็ได้เป็นตัวโต๊ด
ค่ะ จ้ะ ค่ะ
ค่ะหั้นล่ะก็งวดที่แล้วก็ได้90
ค่ะ
ได้90งวดก่อนนี่แม่นได้63 ค่ะงวดก่อนนี่แม่นได้63
ค่ะ
63ล่างแม่นบ่ค่ะเลขมันมาตรงกันกับของพี่บ่าวก็เลยซื้อหลายงวดนั้นน่ะก็เลยนำเอาทุกประตูเลย
ค่ะ อ๋อ
นั่นล่ะค่ะ
วันนั้นได้หลายคัก
ได้หลายค่ะได้หลายงวดนั้นได้หลายก็จั่งว่านั่นงวดนี้เพิ่นส่งมาให้3ตัวไม่หลายหาง3ตัวไม่หลายหาง
ค่ะ สองหางคือเก่าบ่ค่ะหรือว่า
2 หางคือเก่ามั้ง2หาง2หางเหมือนเดิมค่ะ2หางแต่ว่าเราตัดเอาแต่ไอ้คลิปที่แล้วลงให้2หาง2ตัว2หางค่ะเพิ่นมีมาให้แค่นั้นคือว่าต่องวดให้ก่อน
จ้ะ อ๋อ ไอ้คือตอนนั้นเพิ่นส่งสองโตมาก่อน
ค่ะ ค่ะ
สามตัวบ่ทันได้
บ่ทันได้
แต่ว่ามื้อนี้มีให้ทั้งสามตัว
แม่นค่ะ
แล้วก็อันเก่าสองตัวนำให้อีก
แม่นค่ะ
โอ้โชคดีเลยเนาะค่ะ
ค่ะแล้วก็สิบ่มีโค้งสุดท้ายแล้วเด้อคลิปนี้ คลิปสุดท้าย เป็นโค้งสุดท้าย
อ๋อเพราะว่าสองตัวสามตัวเพิ่นให้มาครบแล้ว
ให้มาครบแล้วค่ะก็ตัดเอาสิบ่มีเพิ่มเติมอีกแล้วค่ะ
ค่ะ
สิบ่มีว่าเดี๋ยวตามเปลี่ยนเลขจั่งซั้นบ่มีค่ะ
บ่มีเปลี่ยน
บ่มีเปลี่ยนค่ะ คือตัวใดคือตัวนั้นเลย
ให้แล้วให้เลย
ให้แล้วให้เลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่ามันจะร้อนแล้วตอนนี้
<chuckles>
ฝันดีบ่บัดนี้
ฝันบ่
ได้มาอืม
โอ้ยเว้าก็เว้าเด้อหลับปานตายมืนตาขึ้นมาจั่งว่าเจ้าของยังมีฝันอยู่มื้อหนึ่งฝันว่าบ่เคยฝันบ่เคยจำได้จักเที่ยสิเว้าความฝันเด้อ
อืม
เจ้ดำบ่เคยฝันว่าจำได้จักเทื่อมีมื้อ3-4มื้อหว่างหนึ่งนี่จำได้จำได้ญ้อนหยังญ้อนว่าเจ้าของไห้เบิดคืนเลยจำได้
อืม
นั่นล่ะ
จ้ะ
บรรดาความฝันว่าแม่โทรมา มาเบิ่งแม่แหน่ลูกหลาว่าซั้นว่ายายอยู่เรือนโทรมาน่ะก็เลยบอกแม่ว่าบ่ได้ไปดอกแม่อันนั้นมันยากหลายอย่างบ่ได้ไปดอกว่าซั้นบัดบ่โดนไทบ้านโทรมาบอกว่าแม่มึงตายแล้วเด้อว่าซั้นว่าจนในความฝันน่ะเจ้าของไห้เป็นวักเป็นเวรโอ๊ยแม่กูโทรมา มาบอกมาเบิ่งแม่แหน่มึงก็บ่มีปัญญาไปน้อว่าซั้นอันโทษเจ้าของในความฝัน
ค่ะ
นั่นล่ะมึงก็บ่มีปัญญาไปน้อแม่ก็จนว่าแม่กูตายว่าซั้นไห้เป็นวักเป็นเวรข้ามไปฝั่งลาวพู้นน่ะ
อืม
ขี่เรือข้ามไปฝั่งลาว
ห้อย สิบ่ออกลาวซะบ่
มาถามว่านั่นถามเขาเจ้าเอ้าศพบ่ได้ตั้งอยู่บ้านบ่บ่เขาเจ้าบ่ตั้งบ้านเขาเจ้าไปตั้งวัดว่าซั้นว่าอายุแม่เจ้าของนี่67ปีที่ได้ไป67 68นี่ล่ะ
อายุแม่
อายุแม่นี่ถ้าจำบ่ผิดเด้อเลาเกิดพ.ศ. 499น่ะมึงคิดดู499
บ่ได้โทรหาเลาบ่
ฮะบ่ได้โทรโทรมื้อวานนี้ก็ลืมถามอายุ
อืมอ๋อแต่ว่าเราเกิดพ.ศ. 2499
แม่นพ.ศ. เรา2499พ.ศ. เราน่ะ99เด้อพ.ศ. บ่เคยฝันว่าเลาตายจักเทื่อ
บ่เหรอ99
เออ499นี่ล่ะ
499
66 67ปีนี่
แม่นค่ะ67ปี
เออ67ปีนี่ล่ะ
อืม
พ.
เลข
ศ.
ตรงกันแล้วเลขลับบ่
ฮะตรงกันกับเลขลับบ่
เลขลับ
บอ
บ่ตรง
บ่ตรง
บ่ตรงอันนี้ความฝัน
อืม
อันเจ้ดำนี่เป็นคนที่นอนหลายฝันน้อย
อืม
เออ
ดีแล้วฝันใหม่
แต่ว่า
แต่99แต่99นี่จับลอตเตอรี่ไว้แล้วใช่ไหม
แม่นค่ะจับลอตเตอรี่ไว้แล้ว99นี่
อืม
ใบหนึ่ง
คือว่า
อืม
พ.ศ. แม่เจ้าของ99
ค่ะ
ค่ะนั่นล่ะก็จำได้แค่ว่าเลาเกิดพ.ศ. 499
จับ99ไว้ใบหนึ่งแล้ว
2499นะ
แต่ว่าอายุเจ้ดำนี่อายุ43ย่าง44ปีอายุเจ้ดำเด้อ
อืม เจ๊ดำเกิด
44ฝันว่าได้ไห้คักไห้แหน่เหมือนไห้คักไห้แหน่เนาะ
เจ๊ดำมันเกิด23
23เจ้ดำเกิด23พ.ศ. 23ค่ะแต่สำหรับไอ้อั่น อายุแม่ 67 พ.ศ. 2499 นั่นล่ะจำ ปัญหามันแม่นเนาะ
เพราะว่าให้ในฝันน่ะให้จนว่าก็เลยจำได้
ไห้ เออ ก็เลยจำได้ เพราะเป็นคนที่ความจำสิว่าสั้นก็ได้ จำบ่ได้ลืม
คุเที่ยฝันนี่สิจำบ่ได้เลยเมียขึ้นมาจักฝันหยัง
บ่ลืม จักฝันหยัง แต่ว่าเงินนี่จำแม่น
ค่ะ <chuckles>
<laughs> เงินอยู่ไสจำแม่นตั่ว <chuckles> เออ
เพิ่นจำแม่น
เงินจำแม่น แต่ว่าความฝันนี่จำบ่แม่น
อันนี้คือเป็นความฝันของเจ้ดำแต่ว่า
ค่ะ เป็นความฝัน
เบิ่งว่ามันสิเข้ากันกับเลขลับบ่บาดนี้
แม่น มันสิเข้ากันกับเลขลับบ่เท่านั้นล่ะ เลขลับงวดอันนี้ อันนี้เป็น พ.ศ. เกิดแม่เจ้าของเด้อค่ะนี่ๆซื้อไว้
เขาก็เลยหยิบลอตเตอรี่ไว้อ้าว
เลยหยิบไว้เนี่ย 99 55 55 นี่บ่
55มาจั่งใด
55 นี่มันคิดมัก
อ๋อ
ผียู้ใส่สิได้ผู้อยู่วัดสามณีเมื่อวานนี่ย่างออกมาเอา55ว่าซั่น
อ๋อ
นี่
แต่ว่า99นี่เป็นพ.ศ.
แม่น เป็น พ.ศ. แม่ มันหา 499 บ่มีก็เลยได้ 599
อ๋อก็เลยได้
เออ นั่นล่ะ
2499มันบ่มี499เลยได้ 599
แม่น มันบ่มี4 มันได้ 599ไปต่ออายุเพิ่นน่ะนะ
ค่ะ
นั่นล่ะต่ออายุเพิ่นค่ะ สำหรับเลขลับ อันงวดที่แล้วเพิ่นให้ส่งให้มาสองหาง มี 53 กับ 73 เนาะค่ะ
ค่ะ
มี 53 กับ 73 เท่านั้น ส่วนเลข 3 ตัวมาสองหาง
อืม
มาแค่สองหางเท่านั้นค่ะ
เพิ่นให้มาก่อนมาต่องวดนั่นคือสองตัว
สองตัว 53 กับ
เพิ่น
73
อ๋อเพิ่นให้มา53กับ 73 ค่ะ
แม่นแม่นที่ออกไปก่อนๆนี้แล้วอะนะ แต่ส่วนตัวเจ๊ดำเลขลับเจ๊ดำ
ค่ะ
เจ๊ดำได้มา 6 งวดติดนะคะ งวดนี้สิเป็นงวดที่ 7 เฮามาลุ้นกันว่าสิ 7 งวดบ่
ค่ะ
ถ้าบ่ 7 งวดก็คือสิเอาลงให้อีกคือเก่าหั้นล่ะ
โอ้แน่บัดนี้
<laughs> ฮะ นี่บ่ นี่ๆๆนี่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เลข 3 ตัวเขาส่งมาให้
มีตัวใดแน่จ้ะ
มี 953 295 ค่ะ เพิ่นวงให้เด้อกับ 273 เอามาตรงกันกับเลขปู่ให้แท้
มันสิมาตรงกันแม่นบ่
เออ
ว่ามันสิมาอันสามตัวเลยแม่นบ่
แม่น มันสิมาตรงกันเด้อ
อ๋อแต่ว่ารอบนี้สามตัวสิมีสามหาง
แม่น
งวดก่อนมีสองหาง
ค่ะ อันนี้อันเลขอัน 3 ตัวเพิ่นส่งมาให้นี่ เจ๊ดำบ่ทันได้เห็นเด้อ พี่บ่าวหาก็เขียนให้หว่างหนึ่งนี่ <laughs> เพิ่นเพิ่งจะเขียนให้ ว่าที่แรกว่าสิบ่เอาลงให้ทางช่อง ก็สิว่าใกล้ๆก่อนจั่งสิเอาลงว่าซั้น
อ๋อ
บัดนี้เพิ่นมากันหลายช่องเนาะ เพิ่นว่าเอาโลดว่าซั้น เอาเที่ยเดียวโลดว่าซั้น
อืมจ้ะ
เลาก็เลยเขียนให้
อืมอันนี้คือเลขลับเนาะ
แม่นค่ะ นี่เป็นเลขลับ เลขบ่มีที่มา เพิ่นบ่ให้บอกว่ามาแต่ไสหั้นนะ
ค่ะก็เลยได้เป็นเลขลับ
ก็เลยได้เป็นเลขลับ
ค่ะ
แต่ก็โชคดีนำเลขลับแล้วก็หลายงวดอยู่
ค่ะ
นั่นล่ะ
ถ้าผู้ติดตามเพิ่นจะรู้ดอกเนาะค่ะเจ๊
แม่นแม่น ถ้าผู้ติดตามน่ะเพิ่นสิรู้ บางทีก็บ่ได้เอาลง เพราะว่าบางทีเขาเจ้าก็บ่ส่งจั่งซี้แหม บางทีเขาเจ้าก็ส่ง นั่นล่ะ
เจ้ดำก็เว้าง่ายๆก็คือคันเพิ่นส่งมาก็ได้มาเว้าสู่ FC ฟังต่อมาแบ่งปันต่อ
แม่นแม่นแม่นถ้าแม่นแม่นถ้าเพิ่นส่งมาก็คือได้มาเว้ามาแบ่งปันให้ฟังเท่านั้นล่ะ
ค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของเลขลับเจ้ดำนะคะ ที่มา6งวดติด งวดนี้เป็นงวดที่7ค่ะ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ฝากติดตามนำแน่เด้อค่ะสำหรับมื้อนี้เจ้ดำก็สิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ